สวัสดีจ้า พบกันอีกแล้ว วันนี้โชกุนจะมาแกงอ่อมผัก มีอันกะหล่ำ แตงกวา ถั่วฝักยาว แล้วก็อะไรอะ ผักชีลาว จะอ่อมผักใส่หมูนิดนึง ไม่เน้นหมู <laughs> เน้นผัก แต่ว่าก็ใส่ นี่ นี่จ้า จะอ่อมผักจ้าวันนี้จ้า รอดูตอนเสร็จแล้วละกันเนาะ ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาถอน อยากเมาก็เมือนอน บ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาถอน ได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิบเบา ได้เข้าโรงบาล ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ ผู้บ่าวจับได้ข้อยก็ไหวตัวทัน เสร็จแล้วจ้า นี่ แกงอ่อม อ่อมผัก อ่อมผักแบบอีสานอีสาน ใส่ผักชีลาว อุ๊ย เสียงเป็นไร <coughs> อ่อมผักอีสานใส่ผักชีลาว ก็อย่างที่บอกก็จะมี วันนี้โชกุนใส่อะไรบ้าง กะหล่ำ แตงกวา ถั่วฝักยาว แล้วก็อะไร ผักชีลาว แล้วก็นี่แหละใส่หมู มีเม็ดถั่ว มีเม็ดถั่วแระด้วยนะ แล้วแต่คนชอบ มีอะไรก็ใส่ๆ ลงไปนะจ๊ะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินจ้ะ อร่อยจ้ะ และที่สำคัญมีทุเรียนด้วยนะจ๊ะ พูสวยๆ เลยจ้า ทุเรียนจ้า ยั่วไหมจ๊ะ ยั่วไหมจ๊ะ ยั่วจ้า เอ้ย วันหยุดโชกุนวันนี้ไม่มีอะไรหรอก ตัดผม ตัดผม ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็ทำกับข้าวกิน นี่แหละ แกงอ่อมนี่แหละ อยากกินแบบเผ็ดๆ แบบอร่อยๆ นี่ น่ากินมาก หอม หอมปลาร้ายั่วๆ เลยจ้า นี่ แกงอ่อมจ้า อื้อหือ อร่อยอะ อ่อมยั่วๆ จ้า นานทำกินก็อร่อย อร่อยมาก หอมน้ำปลาร้ายั่วๆ เลย หอมผักชีลาวยั่วๆ เลย เมื่อก่อน Chokul ไม่กินนะผักชีลาว เพิ่งมากิน เมื่อก่อนบอกเหม็นๆ นะ เดี๋ยวนี้แบบหัดกินทีละนิดทีละนิด ตอนนี้กินได้ละ บางอย่างที่กินไม่ได้เลยก็ไม่กินนะ แต่บางอย่างที่พอจะลองกินดู ถ้ามันกินได้ก็โอเคก็กินอะไรเงี้ย ตัดผมมาเองแล้ว เป็นไง เป็นไง หล่อบ่จ้า อร่อย อร่อยคัก อร่อยอีหลี มีทุเรียนด้วย วันนี้กินน้ำแดงนะ น้ำแดง ไม่ใช่แอลกอฮอล์นะ น้ำแดง นี่ อ่อมหมูยั่วๆ จ้า ไม่พูดเยอะ อร่อย กะหล่ำญี่ปุ่นก็หวานหวาน อันนี้ข้าวมื้อแรกนี่ กี่โมงแล้วตอนนี้ น่าจะบ่าย 3 หรือเปล่า 3-4 โมงเปล่า 4 โมงเย็นแล้วตอนนี้กินข้าวมื้อแรก มัวแต่ทำนู่นนี่นั่นความสะอาดบ้านเสร็จแล้วตัดผม ตัดผมอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จแล้วก็นี่แหละ มาทำกับข้าวกิน ได้กินมื้อแรกเลย ไปทำงานบางครั้งก็อย่างนี้แหละ 5 โมง ถ้ากลับบ้าน 5 โมงก็นี่แหละ มื้อแรกกินเวลานั้นอะ 3-4 โมงตลอด อร่อย แซ่บ แซ่บอีหลี นี่ ยั่วๆ จ้า อร่อยฟิน หอมกลิ่นปลาร้าและผักชีลาว กินข้าวแล้วต้องกินผลไม้ต่อ ต่อด้วยทุเรียนแล้วกัน กินพูเล็กๆ ก่อน กรอบนอกนุ่มใน กินพูใหญ่ดีกว่า เนี่ย หวาน หอม หวาน หอม มัน อร่อย เอาไหม เอาไหม ยั่วๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ โชกุนมายั่วแค่นี้จ้า มากินข้าว มาทำกับข้าวทำ แล้วก็กินให้ดูแค่นี้ยั่วๆ จ้า คลิปนี้บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ